อ่ะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องแข็งแรงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศนะมาผมพอกับน้องแรปเตอร์อีกแล้วมื้อนี้เนาะห่างหายไปหลายมื้อก็ตุ้ยขึ้นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหน้าก็ใหญ่ขึ้นพี่น้องบ่ได้เห็นหลายมื้อเพราะว่าสะแพงเจ็บปากเนาะพี่น้องเนาะเว้าก็ยากยากร้อนในพี่น้องเอ้ยอากาศร้อน
จะเอ
เจ็บลิ้นนะพี่น้องเว้ายากเว้าก็บ่อยากขอด
จะเอ เอ้ย
อืออืออือ
เอ้ย
เต็ม
เอ้ยเอ้ย
เต็มอู่เลยนะพี่น้องเนาะ
เอ้ ยตัวอันนอนนอนนอน
ตอนซื้อมายังนั่งบ่ได้เด้อซื้อมา
อันนอนนอนนอน อันนอนนอนนอนอันนอนนอนนอน นอนนอนนอน
อยากออกมาได้ฮอดโมงแล้วก็ยังออกมาฮอด
นอนนอนนอน
ฮอดโมงแม่เฒ่าเพิ่นเลิกเวียกแล้วก็ยังออกมาโลด
อันนอนนอนนอน อันนอนนอนนอน อันนอนนอนนอน
แรปเตอร์เอ้ย เอ้ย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  ม่วนบ่ ม่วนบ่ อืม
หน้าใหญ่เฮากระตูก หน้าใหญ่เฮากระตูก
<laughs> คนเดือนปลายนะพี่น้องเนาะ
ตีนกับบักเยอ มือกับบักเยอ
ฮอดโมงนี่บ่ยอมนอนหาย
หน้ากับบักเยอ
หายออกมาเลยเลยนี่ฮะ
อยากลุกแล้วไง
อืม
หน้ากับบักเยอ หน้ากับบักเยอ อะเด้อะเด้อะเด้อยากลุกมาเด้ งานเด้อะเด้อะเด้เด้ ชูนก็บ่ได้เด้งขึ้นเด้อนะนะนะอะเด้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  อยากลุก
ยังบ่ได้แทผมให้ซ้ำ พ่อเพิ่นขึ้นเหนือวันจันทร์นี่บ่ขึ้นสิโปน
อะโนนโนนโนนอะโนนโนนโนน โนนโนนโนน อย่ามาขี้อูดตัวนี้บ่
สิซื้อไก่มาซั่วบ่แม่เรื่องใด
อืม มันจะบ่เบิดหลาย อะจ้าจ้า ซื้อตัวหนึ่งเจ็ดสิบสั่วครึ่งหนึ่ง ปิ้งครึ่ง
ซั่วบ่โลดแล้วเจ็ดสิบตัวน้อยๆหนึ่งเด้อ
หนึ่ง เจ็ดแปดสิบ
อือ
ไปแปดสิบ เขาจะถามหาไม่เฒ่าเลย เขาจะถามหาไม่เฒ่าแล้วบ่ได้ลงตลาด
อืม
ไปโมน้ำ ให้เจลอยวัดยาพอสน เพิ่นนอนใส่หมวกผ้าอัดปากคือคนบ่ได้เสียเด้เนาะ
ถ้าผสมเท่าใด
อืมใส่ตู้แก้วเด้
อืมเพิ่นมีแนวบ่จังแนวเฮ็ดแนวซักบ่จังเนาะ
บ่เพิ่นแบบเพิ่นทำสูง เพิ่นใส่ตู้เย็นไว้อย่างนึงว่าตู้เย็น
โอ้แช่เย็น
อืม
มื้อใดมื้อใดจุดไหม
สิบเจ็ด
อืม
โง่นำมันอีแพทย์อีวัดเด้อ เขาสิเฮ็ดโรงทาน
จักโมงก็ไปแจกโรงทานน่ะ
เออก็ ตอนสวยๆแหละอ่าลูกมาลูกมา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 
มื้อเช้าเฮาก็สิไปพ่อเพิ่นเอา
มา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  อยากนอนมะ อันนอนนอนนอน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 
เอานมมากินเนี่ย
กินนมบะ กินนมบะ เขาบ่อุ้มเลยให้ อ่ะลูกอ่ะ อืม อืม มันฮ้อนกันบัดฮ้อนบัดเย็น
อืม ออกมาเป็นพุดเลยได้ไหม
ตำบักถั่วผักสลัดว้าวหัวใจ
อ่ะไปตลาดก่อน อ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ ได้มันยุบมันยะพี่น้องมาจากตลาด นอนบ่
ตื่นเย็น
หืม <laughs> อืม ดังไผ่ต้มไก่ก่อน ไปทำสวัสดิ์บ่มีมาถั่วบ่เบิดตลาดบ่มีมาถั่ว อืม <laughs>
มีมันจะออก
อาบน้ำได้กับอารันกินนี่ฮะ
ว้าวว้าว
กำลังเสร็จกินเลยพี่น้องจะเพลงกะ ดังไผ่ก่อน
อยากออกมาหลินน้ำหน้าว่า
อืม ดังไผ่
เอาไฟได้ไหม
ไฟในถุงไหน ลงอะไรกัน
แปดสิบ แล้วเอาแสนหนึ่งเอาแปดสิบ นี่แน่เจ๊จ่อย ขายขางขายหมูค่ะเด็ก เจ๊จ่อยขายหมูขางขายหมูค่ะ
ที่นี่ได้ไปที่ไปเรียกไปทางประตู
เออนึกว่า เราที่ถามหาเจ้าเลยเนาะ
เอาเอาเงินหับไปงั้น
ไป
โทรศัพท์ไปทงแม่เงิน
ไก่มัน อ่ะเฮาก็ ใส่หัวสิงไคใบขี้หูข่านะพี่น้องเกลือเป็นนัวไว้พี่น้อง ถ้าแต่ไก่เปื่อยเฮาก็จะซั่วนะพี่น้อง อันนี้ผักบุ้งนะพี่น้องเนาะ ผักบุ้งกับผักกับข้าวพี่น้อง แล้วก็มีลูกชิ้นปลาเพราะว่าบ่ยาวเพิ่นมาเพิ่นสิ กินจุ่มเนาะพี่น้องเพิ่นจะกินจุ่ม เพิ่น แล้วก็มี พันท้ายเนี่ยที่เพิ่นมักพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่นอนพี่น้องเขามากล่อมเพิ่นกับพี่น้อง อ่ะ
บ่นอน
คือบ่นอน
จัก
บ่ มามา
บ่เคยกอง
อืม
บ่เล่นกองหนนะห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 นะเฮ็ดแข็งจะ
ได้ได้คือบ่นอนลูกฮะถามแม่บ่ อย่าให้ดูอะดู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 บ่ให้ลูกบ่ให้หาบักงัง ถ่ายเปาะบ่ลูกบ่ถ่ายเปาะยาวบ่ลูกบ่ถ่ายเปาะยาวบ่ จังนอนบ่ลูกบ่โดยโดยโดย
กูลืมมะม่วงใส่เสือนี่แม่ นี่บางโอ้ย มันต้องสุดหน้าของเรา หน้า
ตำถั่วพี่น้อง ทุกฝั่ง อืมเผ็ด ว้ายเผ็ด เรื่อยๆพี่น้อง ยังเหรอ ยังอยู่ คิงมันยังหุ่มได้ไหม พี่น้อง หลับแล้วนะพี่น้องเนาะหลับยากยากบนเนี่ย อ่ะจากบนโซ่อย่างมาพี่น้องเนาะ อ่ะสะแพงก็สิปิดคลิปไปกินข้าวกันเพียงเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องที่เขามา กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสะแพงตลอดมาพี่น้อง ถ้าสะแพงเห็นผิดพลาดประการใดบ่บ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามคลิปนี้ก็ กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆพี่น้อง สะแพงก็ขออวยพรอวยใจให้พ่อพี่น้อง จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี คลิปนี้ก็กราบสบายดี